ประจักษ์ ปรากฏให้เห็นชัด ประชาราษฎร์ พลเมืองของประเทศ พงพี ป่าดง พยาน หลักฐานพิสูจน์ข้อเท็จจริง พระกายา ร่างกาย เป็นคำราชาศัพท์ ทรง พระทรงศรี พระมหากษัตริย์ เป็นคำราชาศัพท์ พระบรมวงศ์ พระราชวงศ์ชั้นสูงตั้งแต่พระราชโอรส พระราชธิดาขึ้นไป พระภูวดล พระเจ้าแผ่นดิน พระราชดำรัส คำพูด พระราชโองการ คำสั่ง พระหัตถ์ มือ ภูมิ พระเจ้าแผ่นดิน มหาชน ประชาชนทั่วไป ยุบล เรื่องราว รัฐ บ้านเมือง ประเทศ สยาม ชื่อเรียกประเทศไทยในสมัยก่อน สารพัน ทั้งปวง ทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เชื่อว่ามีอำนาจเหนือธรรมชาติ สามารถบันดาลให้สำเร็จดังปรารถนา เสด็จประพาส ไปต่างถิ่นหรือต่างแดน หยาดเสโท หยาดเหงื่อ